นะครับผมลืมแนะนำตัวครับผมผมชื่อ <laughs> ผมชื่อเฟรมนะครับจาก เอ เอฟ แปด ครับผม <laughs> ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันเมื่อเธอกับฉันหวานซึ้งเป็นพิเศษ ก่อนจะเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้ไหม แต่ไม่คิดนึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไม่ต้องห่วง จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้ไหม จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย โยกได้นะครับ ถ้าไม่มีกีตาร์ก็จะโยกแล้วครับ จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่ว่ารักรักแล้วก็ไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ จะมาเจอกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว Oh no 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 no.
ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งจริงฉันไม่ต้องห่วง จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มา จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่ว่ารักรักแล้วก็ไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน Oh no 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 oh oh no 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 mm, no no. เพลงเพื่อนเวอร์ชันรีมิกซ์ครับผม ออกแนวอินเดียนิดๆครับ วันนี้ คุณซื้อ สินค้ากลับบ้านหรือยังครับผม หลังจากมาดูผมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมไปตามบูธต่างๆนะครับก็จะมีแยกเป็น สามสีใหญ่ๆเลยก็ลองดูกันนะครับมีสีเขียวสีชมพูสีฟ้าอะไรนะครับก็สินสินค้าต่างกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณงานมหกรรม ธงฟ้ามากๆครับผมที่ให้ผมได้มาเล่นในวันนี้นะครับ อ่ะเอาสักเพลงแล้วกันครับผม ไม่เล่นไม่ได้ครับผมเพลงนี้ครับผม เพราะว่าเป็นเพลงของผมเองนะครับเพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่าณจุดนี้ครับผมเป็นเพลงของผมเองครับ